พี่คะพี่คะ พอดีว่าสนใจ OPPO Reno 11 นะคะ ที่เพิ่งมาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับพวกเราเช่นเคยกับ AIS Telewiz Big C ขอนแก่น 2 วันนี้พวกเราขอนำเสนอกับ OPPO Reno 11 5G มาพร้อมกับความจุ RAM 12 ROM 256 จิก พร้อมด้วยขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล กล้องเลนส์วาย 8 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto 32 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว 67 วัตต์ เป็นเจ้าของได้ในราคา 14,990 บาท โดย OPPO Reno 11 5G มี 2 สีได้แก่สีเทา Rock Grey และสีเขียว Wave Green หากลูกค้าซื้อ OPPO Reno 11 5G กับทาง AIS Telewiz ลูกค้าจะได้รับสิทธิ์ส่วนลดซื้อเซ็ตแลกซื้อสุดคุ้ม โดย 1 เซต Power Bank 10,000 แอมป์ หูฟัง USB แบบ 3 in 1 และกระเป๋าเดินทางขนาด 20 นิ้ว จากราคาปกติ 2,288 บาท ลูกค้ารับไปเพียง 590 บาท คุ้มสุดๆเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะคะ